มาดูพี่ใบบัวกัน ว้าว ดูอุจจาระ เดี๋ยวแม่จะกวาดอึให้ ทั้งอึทั้งเยี่ยวเลยนะ กินเลอะเทอะไปหมด ไหน ดูดิน้ำตาไหล โอ้ เดี๋ยวกวาดอื้อก่อน เดี๋ยวจะเอายามาให้นะ ข้างหลังพี่บัวก็จะเป็นพี่สีนวล แม่ควานพี่สีนวลก็ดูแลอยู่ ฝนปล่อยๆลงมาแล้วค่ะทุกคน อ่าเดี๋ยวแม่เอาอึออกให้ ดู ความอ้วน ดูสังเกตที่เล็บนะคะ เนี่ย เล็บอะถ้าจะเป็นน้ำแบบเนี้ย เนี่ย ถ้าจะออกน้ำชุ่มๆแบบเนี้ย เขาแสดงว่าเป็นช้างที่สมบูรณ์ ช้างที่มีกำลังมาก อืม เล็บอะจะจะเหมือนเล็บอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มันชุ่มชื่นอะผิวมันชุ่มชื่นอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะบอกว่ามันเป็นช้างที่ มีพละกำลัง แล้วก็สมบูรณ์ ส่วนมากช้างก็จะมีเหงื่อออกที่เล็บทุกตัวละค่ะ ช้างที่นี่กินอิ่มค่ะทุกคน ยัง เอาแม่เอาย่ามาให้ถอยมา มาทางนี้ น่ะ แย่งกันกับมือ สงสัยหญ้านี้คงอร่อย หวาน อ้าว เห็นไหม วันนี้คงไม่ได้ออกไปไหนหรอกค่ะ ฟ้ามันคลึ้ม มา ดูที่เล็บนะคะ เนี่ย เห็นไหม ขยับมาใกล้ๆ มาดู เนี่ย จะออกน้ำ เขาบอกว่าเป็นช้างที่แข็งแรง ไม่แข็งแรงได้ไงกินขนาดนี้ ก่อนที่ฝนจะตก ฝนตกแล้วทุกคน ว่าจะพามาดูช้างแม่มันที่ดุกดุย ตัวนี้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  เออ เนี่ยช้างแม่มันว่าจะพามาดูแต่ว่าฝนตกแล้ว ตากับยายกำลังเอาช้างออก กำลังกินหญ้า ดูฟ้าดูฟ้า ว้ายพายุเข้า เนี่ยเขาสิบแปดเดือนแล้วนะ พี่กวาก กวากมา อืม กวากหันมาทางนี้ มาจุ๊บแก้มหน่อย เร็ว มา จุ๊บ นั่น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 เห็นไหมน่ะ บอกจุ๊บก็จุ๊บทันที จะจุ๊บอย่างเดียว ดูหลังมีรอย หยดฝน กินเถาวัลย์ เนี่ยจะจุ๊บ ตัวสูงแล้วนะเนี่ย ตัวสูงแล้วนะ อืม ฝนตกค่ะ อ้าว เนี่ย เนี่ย นางน่ารักนะ นางไม่ดื้อเลยอ่ะ นี่ จุ๊บแข้งจุ๊บขา นู่นแม่มันของเรา ชอบตรงไหนมีคนก็จะมากระแสะ <laughs> ว่าจะพาไปดูแม่มันนางก็เห็นไหมนางดึงมือ อืม อืม จุ๊บ ดึงมือ เดี๋ยวไปดูพี่ดุกดุยกันไป นี่ไม่ให้ไปจับมือไว้ โอเค อ่า ดูนาง ดูนาง ดูมือนาง มือเล็กๆ
ว่ามันกินเก่งมากไม่ได้กินตลอด กินเก่ง
ยายก็มาเก็บอุจจาระ
ยะ
เก็บขยะ
มา เปียกวักเงินนี่
นู่น พี่ดุกดุยก็เรียกให้ไปถ่าย กวักก็จะดึงมือไว้ อยู่กับฉันก่อน นางไม่ให้ไปถ่าย อ่า เราดูไกลๆก็ได้ พี่ดุกดุยเขาก็ใจดี ใครเข้าก็ได้
จากเรือจ้าเลยใช่ไหม
มา ควัก
บุญจ่าเลยเด้อคนไหนบุญจ่าเลยติดใจแล้วจ่าเลย
เสียงก่อน
เสียงแล้วสวัสดีสวย
เสียง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็วสนักมองดู เสียงเลยสวย
สวยเสียง
เสียงเร็วเสียงหน่อยสวัสดีค่ะเร็วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ
อืม จุ๊บแม่หน่อยจุ๊บแม่หน่อย
เสียงหน่อยเร็วเสียงหน่อยสวัสดีค่ะนี่ตัวยังพี่ก็เสียงตัว
นู่น ทางนู้นก็เสียง
ตรงนี้ก็เสียงอืมอืม
<laughs> ดุกดุยก็เสียง
อืม อืมเฮ้ยเนี่ยการการไหนกันละเฮ้ย
การดอกมวยกลันมาจากทำไมสวัสดี
เออเนี่ยกระปามึงก็มาไก่ลงไงเฮ้ยเนาะ
อืมน่ารัก
อื
จุ๊บอย่างเดียวนะเห็นไหม
ม อืมอืม อืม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 ทนายกำลังตะบุเราค่อยๆไงอืมอาปากสูงๆไหมละอาปากหน่อยเร็วอาปากหน่อยอาปากอาปากหน่อยเร็ว
ดูฟันสิ
อืมดูฟันด้วยแล้วกันไงอาปากหน่อยเร็วจัดไอ้หมัดก็ฟันเลยอาปากเลยอาปากสูงเอออาปากสูงๆเลยเร็ว
หนึ่งตบ
อืมอืม อืม อืมอืม อีตัดเปียดขนอนกีมออันนั้นที่มอสเมียนเตือนที
โอเค ฝากติดตามด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเสียงก่อน
อืม
เสียงเร็ว
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีสวย วักมานี่เร็วมานี่จังนี่อืมขอบคุณค่ะเร็วสวัสดีสวยเร็ว
ฝนมาแล้วเร
สวัส็ดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสนองหมอคุณวันจาง
วๆ <laughs> โอเค อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันบุเรานาสิไอ้มา